อ่าฉันคือจระเข้ที่นี่เป็นน้ำตกของฉัน และเวลาฝนตกอย่างเนี้ยจะมีคนมา ฉันดำน้ำก่อนแล้วกันงับ ดำไม่ลง งับ โห ไม่อยากจะรู้แฮะ ว่าเวลาฝนตกที่นี่ มันจะกลายเป็นน้ำตก ดูสิ ว้าว น้ำตกสวยงามมากเลย เราเล่นสไลเดอร์ดีกว่า เอาฟิว ตกเลย เล่นสไลเดอร์ตรงนี้สนุกดีนะ ไหนลองดูตรงนี้สิ เอาฟิวลงไปฟิว เอาเราเป็น spiderman ท่าธรรมดามันคงไม่ได้ เอาตรงนี้ดีกว่าฟิวอ้าวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ช่วยด้วยเอ้ย ฉันติดอยู่ที่น้ำตก ช่วยด้วยฮ่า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  spiderman โนเวย์โฮมคราวเนี้ยจะ no way ชีวิตด้วย ไม่รู้เลยว่าตรงเนี้ยเป็นถิ่นของจระเข้ฉันจะมากินแก <laughs> ติดกับฉันแล้ว <laughs> จระเข้อ่อยเฮ้ยปีนขึ้นไป <laughs> พื้นพื้นอ้าวน้องเจเคลงตรงนี้ทำไมคะ
พ่อขาพ่อขาหนูได้ยินเสียงคนขอความช่วยเหลือค่ะ
ว่าไง ขอความช่วยเหลือเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้พ่อก็ได้ยินเหมือนกันนะแล้ว
ไปดู
อยู่ตรงไหนหนูคิดว่า
ไปดูที่น้ำตกกันไหมคะ
อ่ะไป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 
ไป
เออไป ไหน
นั่นไงคะพ่อ
เฮ้ยนี่มันจระเข้นี่นะ
ใช่แล้ว
น้อง มันจะกิน spiderman แล้วน้องหนีไปไหน เฮ้ยจระเข้
หนูไปก่อนแล้ว
เฮ้ย งั้นช่วย spiderman ดีกว่า มานี่ เฮ้ย spiderman เกือบไปแล้วนะเนี่ยคราวหลังอย่ามาเล่นอะไรพี่เลนอย่างนี้สิ เอ้ย โอ้น้องเจเคไปเอามะม่วงไอ้มะนาวมาให้
Okay.
อ๋อ
โอ้
spiderman หนูมาช่วยแล้วค่ะ
โอ้ขอบใจมาก อ้าวแล้วโยนลงมาทำไมเนี่ย อ๋อ จะให้จระเข้กินอันนี้แทน เออ อ้าวไปก่อนเลยนะโอ้ยอดกินเลย เสียใจไปดีกว่า